โอเคครับสวัสดีครับคุณกลอยใจแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะชื่อกลอยใจ อนันตวัฒน์นะคะใช้นามปากกาว่ากลอยใจ อนันตวัฒน์เช่นเดียวกับชื่อตัวเองค่ะ
ครับผม คุณกลอยใจเขียนหนังสือนวนิยายแนวไหนอะไรยังไงมาก่อนลองเล่าให้
ก่อนหน้านี้คือเขียนเป็นแนวพาฝันโรแมนติกนะคะใช้นามปากกาว่าอรออนค่ะแล้วก็พอดีก็เฟื่องก็แนะนำว่าควรจะเขียนเป็นแนวดราม่าบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยมาใช้นามปากกาว่ากลอยใจนะคะ สำหรับเล่มแรกที่ใช้กลอยใจก็คือเป็นบันทึกรักของตัวเองกับสามีค่ะเริ่มตั้งแต่เราเจอกัน แล้วก็รักกัน แต่งงานกันแล้วก็ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันค่ะจนวันสุดท้ายของชีวิตนะคะ
ก็คือหลายปีเลยยาว
หลายปีมากค่ะคือมันเป็นเหมือนบันทึกเหตุการณ์ของในชีวิตของเรากับสามีตั้ง
อย่างนี้ก็กลายเป็นว่าตัวจริงเราเป็นนางเอกในเรื่องแล้วสามีก็เป็นพระเอกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะเห็นชีวิตของคุณกลอยใจตั้งแต่ต้น
ใช่ค่ะก็คือมันคือที่บันทึกเนี่ยเพราะว่ามันเหมือนแบบว่า เราคิดว่าถ้าเป็นชีวิต ในหนังสือเนี่ยค่ะจบด้วยการแต่งงานน่ะแต่ถ้าชีวิตจริงอ่ะมันไม่ได้จบสวยหรูเหมือนการแต่งงานในนิยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันก็เลยเกิดเป็นไดอารี่กลอยใจไดอารี่ขึ้นมา
ครับผม อืม ก็คือเป็นเรื่องราวไล่มาเลยจน
ใช่ค่ะว่าชีวิตคู่เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีแต่ความรัก มันต้องมีความเข้าใจกันอภัยกันให้อภัยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันถึงจะผ่านมาได้อย่างเงี้ยค่ะ
ได้ถือว่าเป็นหนังสือดีเล่มหนึ่งเลย
ค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอะครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คืออันนี้ก็เป็นในยุคเดียวกันกับกลอยใจไดอารี่นะคะเป็นเครือฟ้าก็คืออันนี้ก็มาจากเรื่องจริงเหมือนกันเรื่องจริงของคนคนหนึ่งที่เราเคยรู้จัก
ครับ
อยู่ในชุมชนนั้นเหมือนกันค่ะคือ เกิดจากว่าเราไปเห็นชื่อของเจ้าหนี้
อืม
ชื่อของเจ้าหนี้ในศาลาสวดศพ
อ่า
ศาลาสวดศพเจ้าหนี้แล้วเราก็จำได้เฮ้ยคนนี้เคยเป็นเจ้าหนี้เราอะไรอย่างนี้ฮะก็เลยเล่าให้เฟื่องฟังเฟื่องก็บอกก็เอาตรงนี้มาเขียนสิ อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเอามาเขียน
ทำไมเขาชื่อเครือฟ้าล่ะ
เครือฟ้านี่ก็คือเป็นนางเอกชื่อวิไลวรรณ
เป็นชาวเหนือไหม อืม อืม
คือเคยเป็นคือวิไลวรรณนี่เคยเป็นนางเอกเรื่องสาวเครือฟ้า
อ๋อ
ตัวแม่ของเครือฟ้านี่ก็คือชอบวิไลวรรณก็เลยเอามาชื่อแต่ว่าเครือฟ้านี่เหมือนแบบ มีพระเอกคนเดียวที่เรียกเขาว่าเครือฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเป็นเรื่องที่นางเอกเด่นทั้งเรื่องเล่าถึงชีวิตนางเอก
ใช่ค่ะอันนี้นางเอกเป็นคนเล่าเรื่องเล่าโดยฉันอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า แล้วมีเป็นเรื่องรักด้วยไหมครับหรือว่าดราม่า
ดราม่าแต่ว่าไม่รันทด
อืม
เป็นนางเอกสู้ชีวิต
หนังอ๋อโอเคดราม่าชีวิต
สู้ชีวิตค่ะสู้ชีวิตต่อสู้กับอุปสรรคหลายๆอย่างขึ้นมา
สู้ชีวิต ไม่ ไม่ถึง ได้ครับขออนุญาตถามถึงตัวนามปากกานิดนึงทำไมใช้คำว่ากลอยใจ
ก็คือมันเป็นชื่อจริงเลยค่ะก็มันเป็นเหมือนแบบว่า
ชื่อจริงไหม อ๋อ
มาหันมาเขียนแนวชีวิตจริงแนวชีวิตจริงแล้วเฟื่องก็เลยบอกว่าเราควรเปลี่ยนจาก
อืม
พาฝันบ้างมาเขียนแนวนี้ก็เลยใช้ให้ใช้ชื่อชีวิตจริง
ได้ครับฝากนิดนึงสองเล่มเนี้ยกลอยใจไดอารี่กับเครือฟ้าน่าสนใจหาซื้อที่ไหนบูธอะไร
หาซื้อได้จากบูธ N16 ค่ะ
ในงานหนังสือ
งานหนังสือกองอักษรกับรวมมิตร
Facebook ถ้าเกิดสั่งซื้อออนไลน์
Facebook โมริสา อรออน
โอเคนะครับขอบพระคุณมากครับขอให้หนังสือขายดีครับ
ขอบคุณค่ะ